สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็เรียนนะคะคณิตศาสตร์นะคะหลังจากเมื่อวานเนี่ยเราได้ฝึกการคูณนะคะที่ คูณตัวเลข หลักเดียวคูณกับเลขที่ลงท้ายด้วย0ใช่ไหมคะซึ่งมันจะง่ายเนาะวันนี้ก็เปลี่ยนจากลงท้ายด้วย0เป็นลงท้ายด้วยเลขอื่นบ้างนะคะเป็นการคูณ1หลักกับ3หลักโดยการตั้งคูณก็คือสมมติแบบนี้ใช่ไหมเมื่อวานเราคูณแนวนอนใช่ไหมเพราะว่าอย่างเช่น5คูณ300เราไม่ต้องคูณแนวตั้งเราคูณแนวนอนได้เลย5 35เติม0 2ตัวจบ แต่ถ้า <coughs> เป็นการคูณนะคะที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย0เราก็ต้องตั้งคูณนะคะอ่ะมาดูวิธีการตั้งคูณค่ะ312คูณ2ก็ตั้งไว้เลยห่างๆกันเลยนะคะเพื่อเขียนเลขจะได้ตรงกันเนาะ ทีนี้2อยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรง2นะคะทีนี้เวลาการคูณนะคะ เราจะคูณนะคะเราจะคูณ จากหลังไปหน้ามาดูอันแรก2คูณ2เป็น4เห็นไหมคะ ต่อไป2คูณ1เป็น2ต่อไป2คูณ3เป็น6ตอบ624แบบนี้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวครูดูก่อนซิว่ามีข้อไหนมีตัวทดไหม ไม่มีอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อ3แล้วกัน นะหน้านี้นะแรก นะคะ3คูณ3เป็น9ต่อไป3คูณ0ได้0ต่อไป3คูณ3ได้9ตอบ9 0 9แค่นี้เองนะคะแค่นี้เองอ่ะก็ทำหน้านี้ต่อไป <coughs> หน้านี้เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมจงหาผลคูณเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สี่เหลี่ยมเรามาแค่นั้นเองนะคะไม่ได้มีตัวเลขอะไรให้เรา นะเราก็อ่ะตัวอย่างแค่หนึ่งข้อพอนะคะมันยังไม่มี ข้อนี้ละกันข้อ5มันยังไม่มีตัวทดนะคะก็จะง่าย4คูณ2เป็น8 4คูณ2เป็น8 4คูณ1เป็น4ตอบ488 หน้านี้ก็เหมือนหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ต่อไปหน้านี้จะให้ทำ3หน้านะคะ ให้ทำ3หน้า หน้านี้นะคะ ก็วิธีทำนักเรียนตั้งเลย คูณเหมือนเมื่อกี้แหละค่ะ 3 3 0 อย่างนี้เลยนะคะ ห่างๆเลย คูณ 2 แบบนี้เลยนะคะ ขีดเส้นใต้1เส้น ขีดเส้นใต้ ตรงนี้ขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ ตรงนี้ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ <laughs> เอาใหม่ <laughs> ขีดเส้นใต้ครูทำไมเป็นแบบนี้ 2เส้นแล้วนะ เราก็มาทำ 2คูณ0ได้ 0 2คูณ3ได้ 6 2คูณ3ได้ 6 ตอบ 660 แค่นี้เองนะคะ ก็ลองคูณดูนะคะ คณิตศาสตร์เลขง่ายๆนะคะ เลขง่ายๆ ยังไม่มีตัวทดนะคะ คูณให้คล่องเลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้คณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ